ครับตอนนี้ นะครับเฮาก็มาฮอด แล้วนะครับ ตีนภูเขานะครับตรงที่เฮาสิขึ้นไปนั่ง กระเช้าลอยฟ้านะครับ แต่มองแล้วบ่บ่ค่อยมีคนนะครับบ่รู้ว่าเขายังเปิดบริการหรือบ่นะครับ เดี๋ยวสิลองไปติดต่อทาง เจ้าหน้าที่เบิ่งครับ ครับตอนนี้เฮาก็ย่างเข้ามาในบริเวณ นี่แล้วครับเดี๋ยวต้อง ลองไปจองตั๋วลองเบิ่งนะครับว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับ นี่ก็คือบริเวณสวนสาธารณะนะครับ นะครับนี่ก็คือหม่องขายตั๋วที่จะขึ้นนะครับ ที่จะขึ้นกระเช้านะครับ รอคิวนะครับ ก็มี คนมาอยู่ครับแต่บ่หลายนะครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวลองไปจองตั๋วลองเบิ่งครับ นะครับได้ได้บัตรมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราสิลองไปนั่งลองเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ กำลังจะขึ้นนะครับมาถึงแล้วครับ โอเค
Adelante, por favor, perdón
Gracias, gracias,
la...
yeah. Gracias.
Te recuerdo que no te puedes, no te puedes cambiar de puesto.
Oh, okay.
El uso de la mascarilla en todo momento y las puertas se cierran solas, así que no te preocupes. Que te vaya bien.
Okay, yeah, yeah. Gracias. นะครับตอนนี้ก็ เริ่มเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ อืม ค่อยๆจาก ก็ใช้เวลาประมาณจัก สิบถึงสิบห้านาทีนะครับอยู่อยู่ข้างบนนี้นะครับ นะครับ นี่คือทางตอนย่างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ นะครับช่วงนี้นะครับคน นักท่องเที่ยวก็ยังบ่หลายนะครับ ก็เลย ก็ได้นั่งคนเดียวครับสำบายดีอยู่ครับ นั่นก็คือเบื้องล่างนะครับ นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าเปิดใหม่ๆอยู่นะครับนักท่องเที่ยวก็ยัง ยังบ่หลายนะครับ ก็คาดว่าอีกบ่โดนนะครับคนก็สิ มานั่งกระเช้าหลายตอนนั้นก็ต้องได้รอคิวนะครับถ้าคนมาได้หลายนะครับ โอ้สูงครับบ่เคยนั่งนะครับก็รู้สึกว่าเสียวๆอยู่ ครับข้างบนก็บ่รู้ว่าสิมี อิหยังให้ให้เบิ่งแหน่นะครับเดี๋ยวเราลองลองไปเบิ่งนะครับ เบิ่งยอดเขาสูงสุดตรงนั้นนะครับ แต่เวลาที่เราเหลียวขึ้นมาก็สิเห็นรูปปั้นของ แม่มารีนะครับ ตรงนี้เราก็เลยเอิ้นว่าเขาแม่มารีนะครับ
Atención, te pedimos que utilices tu mascarilla facial en todo momento mientras dure tu visita a Parquemet.
อ๋อ จะ
Nuestros funcionarios y equipos de seguridad estarán revisando que se cumpla esta medida.
อ๋อเจ้าหน้าที่ประกาศแต่รู้สึกว่าเขาจะเตือนเราว่าให้นั่งบ่ให้เปลี่ยนที่ตรงนี้ก็เป็นอีกฝากหนึ่งของ
Juntos no.
ชิลีนะครับของเมืองหลวงของกรุงซันติอาโกนะครับ มื้อนี้หมอกหลายนะครับบรรยากาศก็สิมองบ่ค่อยเห็น ทิวทัศน์พอปานใดนะครับมื้อนี้ อากาศสลัวๆครับมองบ่เห็น ครับ นี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับของซันติอาโกนะครับ เห็นตรงตึกสูงๆนั่นมั้ยครับตึกนั้น ก็คือตึกที่สูงที่สุดนะครับใน อเมริกาใต้นะครับ ซึ่งดาดฟ้าซึ่งอาทิตย์ก่อนนะครับจะขึ้นขึ้นไปเบิ่งมาแล้วนะครับ ที่ลงคลิปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็เลยมานั่งลองมานั่งกระเช้ากันครับ ก็ใกล้จะขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับเนาะ โอ้ขึ้นมาเทิงนี่ป่าไม้หลายนะครับต้นไม้ใหญ่งามงามดีครับ สำหรับประเทศชิลีนะครับ ก็สิมีภูเขาล้อมรอบ นะครับ เป็นเทือกเขาแอนดีสนะครับ ยาวตลอด จากจากใต้จดเหนือนะครับของประเทศนะครับเป็นเทือกเขาที่ยาวนะครับเทือกเขาแอนดีส ครับเมื่อไปถึง เอ่อ จุดสูงสุดนะครับ เป็นทางลงก็สิ ลงย่างลองเบิ่งนะครับว่ามันมี มีอิหยังให้เบิ่งแหน่ครับ หรือว่ามีแค่ว่า นั่งกระเช้า ซื่อๆนะครับ ก็สิลอง ลองลงย่างลองเบิ่งนะครับ ใกล้ ใกล้สิถึงแล้วครับ เห็น เห็นสถานีอยู่ข้างหน้าแล้วเนาะ นะครับ มาคนเดียวก็ <laughs> บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง โรคยังระบาดอยู่นะครับ ผู้คนก็สิยังบ่กล้า ออกมาเที่ยวปานใดนะครับ แต่สำหรับในเมืองนะครับ ก็เห็นผู้คนไปทำงาน กัน อยู่เดะล่ะนะครับ คนก็หลายนะครับ ทำงานแทบจะเป็นปกติแล้วครับ ตอน ตอนที่ผมย่างออกมาเมื่อเช้านะครับ ยังขึ้นสถานีรถไฟอิหยังจั่งซี้นะครับ คนก็หลายแล้วครับ นะครับ ข้างหน้าก็เป็นจุดที่ สูงสุดนะครับ เราก็สิลงอยู่ข้างหน้านั่นเนาะครับเนาะ แล้วก็สิย่างเล่น เบิ่งจักหน่อย แล้วก็สิลงมานะครับ คนนะครับเนี่ย สองคน <laughs> โอเคครับ คาดว่าอีกประมาณจักเดือน สิ้นเดือนนี้เดือนหน้าก็สิ คนก็คือสิ ออกมาเที่ยวมาหยังหลายแล้วเนาะครับ อ๋อครับ คน มองให้เห็นบรรยากาศข้างล่างครับ บ้านเมืองเขาเจ้า นะครับ โอ้ ตรงไกลๆเพิ่นก็สิเป็นเทือกเขานะครับ อีกหน่อยหิมะก็สิตกก็สิขาวเบิดเนาะครับแถวนี้ สิขาวไปเบิดเลยครับ สิหิมะสิขาวไปเบิดเลยครับ แต่ตอนนี้ก็ยัง ยังฝนยังบ่ตกนะครับ ก็ยังบ่มีหิมะ แต่อากาศก็เริ่มเย็นแหน่แล้วล่ะครับ โอเคครับ ถึงแล้วนะครับ ถึงสถานีที่เราสิลงแล้ว โอเคครับ เราก็สิลองลงมาย่างเล่นลองเบิ่งนะครับ แต่คนก็บ่หลายดอกครับ บ่มีคนปานใด ครับ นี่ก็คือสถานีที่เราต้องลงนะครับ โอเคครับ เจ้าหน้าที่เปิดประตูให้นะครับ
Hola,
Hola.
pasemos con cuidado el flechazo en salida.
โอเคโอเค Gracias. นะครับ ถึงทางออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปย่างเลาะเล่นลองเบิ่งนะครับว่าสิมีหยังน่าเบิ่งแหน่ร้านไอศกรีมนะครับ อยากบ่ โอ้โห ไอศกรีมน่ากินนะครับนะ โลซาลิดานะครับ ทางออกนะครับ ครับนี่ก็คือนะครับ รูปปั้นของแม่มารีนะครับ เดี๋ยวเราสิลองย่างขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะครับ ว่าว่าสิสวยงามขนาดใดนะครับ โอ้ เรามาย่างอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ได้ยินเสียงเพลงนะครับ ซึ่งผมบ่เข้าใจนะครับ ว่าเป็นเพลงอันใด เป็นเพลงเกี่ยวกับของศาสนาเพิ่นนะครับ ศาสนาคริสต์นะครับ เดี๋ยวเราสิลองย่างขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับ ว่าสวยส่ำใดครับครับ นั่นก็คือเบื้องล่างนะครับ ที่เราย่างขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราลงจากกระเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสิย่างขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงรูปปั้นของแม่มารีนะครับเฮ้ย ตัวเล็ก
Se ve muy pequeño.
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ข้างในโบสถ์ที่เราเหลียวเห็นจากข้างล่างนะครับ ก็สิเป็นรูปปั้นของแม่มารีนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างๆนี่ก็จะเป็นรูปวาดนะ วาด วาดภาพวาด นี่ลูกสาว แม่มันบ่มานำมื้อนี้ นี่ก็คือทางลงนะครับเนาะ เราต้องย่างลงไปนะครับเพื่อที่จะนั่งกระเช้าลงต่ออีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าจะย่างลงไปก็คงบ่ไหวนะครับเพราะว่าไกลเหลือเกินนะครับ ครับตอนนี้เราก็ย่าง พอสมควรแล้วนะครับถึงเวลาที่เราต้องลงไปแล้วนะครับ นี่ก็คือบัตรที่เราจะต้องลงไปนะครับ
¿Le ayudo?
Por favor.
Ahora sí.
Ok, ya. Gracias. Gracias. <laughs> Yeah. Okay, ครับ Gracias.
Cuidado con su cabeza. Si es posible que se siente aquí
Yes. Okay.
para poder equilibrar la cabina.
Okay. No, no comment. Okay. Okay.
Ahí para que la cabina pueda equilibrarse, ¿ya?
<laughs> Okay. Gracias.
Y que la puerta se cierre automáticamente.
Gracias.
Que le vaya muy bien.
Yeah. Okay. Ciao. Sí. นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บริการดีนะครับ เจ้าหน้าที่บริการดีครับถึงเวลาลงหมดแล้วนะครับ โอกาสหน้า จังสิขึ้นมาใหม่นะครับ จังสิมาเที่ยวใหม่ สำหรับ มื้อนี้ก็คือสิจบทริปแค่นี้แหละนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ด้วยความตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็ตามแต่นะครับก็ถือว่าขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวทริปหน้านะครับ f.t Channel ถ้ามีหม่องเที่ยวหม่องไหนดีๆก็สิ พาเพื่อนๆไปชมอีกนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายเขาแม่มารีนะครับ f.t Channel ขอบคุณหลายๆเด้อครับเพื่อนๆทุกคนครับ